ผมเนี่ยเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตที่ประชุมนะ อ่ะเชิญเชิญเชิญ
ใน50คะแนนเนี่ยแล้วก็แบ่งย่อยมาเป็นข้อ1ลักษณะการสอนเนี่ยสอนทุ่มเทไม่ใช่2คนครับตามอัตราส่วนที่เขากำหนดมาคืออัตราส่วนศาสตร์นะครับด้านความรู้แล้วก็ด้านคุณูปการและก็ด้านมีผลกระทบผลวันนั้นในวันที่มานั้นก็คือมีสิทธิ์นะครับนำเสนอโดยลูกศิษย์นะครับนำเสนอโดยลูกศิษย์แล้วครูณรงค์ฤทธิ์ที่ทำไมต้องที่รักศิษย์ก็คือเวลาศิษย์ทุกคนที่จะไปทำงานกรุงเทพหรือไปเรียนกรุงเทพเนี่ยของการเป็นศิลปินนะครับไปใช้นะครับหรือว่าแม้กระทั่งยูทูบเบอร์นะครับยูทูบครับ ครูชวนาถเพ็งสุขนะครับมี ผู้ที่ได้เป็นโขนยักษ์นะครับเป็นที่เห็นการพิเศษอยู่โรงเรียนปิยบุตรนะครับเป็นโรงเรียนขยายคนนั้นเปลี่ยนแปลงไปเรียนนาฏศิลป์แล้วก็ต่อยอดไปสร้างผ่านอาจารย์เป็นอาจารย์สอนชีววิทยานะครับจะใช้หลักวิทยาศาสตร์มาแก้ปัญหาทุกๆนี่ก็คือเอาผลงานพวกนี้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมองปัญหาแล้วใช้วิธีการแก้ปัญหาการก็ได้ทำมาเป็นเชิงวิทยาศาสตร์แล้วก็ได้คะแนนนะครับ
มูลนิธิอะไรเขากำหนดมาหรือว่าเขาให้แต่ละจังหวัดกำหนดกันขึ้น
ครับก็คือด้านวิทยาศาสตร์พวกคนเสนอนะไม่มีปัญหาอะไรเนาะก็ผ่านมาแล้วด้านเกณฑ์ที่จะมาจาก ข้อที่4ก็พฤติกรรมคุณงามความดีนะครับทั้งกายวาจาใจของ
2 คนเท่านั้นครับ ทีนี้ 2 คนกับ 22 คนเนี่ยมองแล้วว่าผลไม่ต่างตอนแรกถ้าเผื่อว่าเรานำตัดหัวตัดท้ายเนี่ยเกณฑ์คะแนนก็จะออกมาทำนองนี้เหมือนกันครับ เนื่องจากว่า
ใน50คะแนนเนี่ยแล้วก็แบ่งย่อยมาเป็นข้อ1ลักษณะการสอนเนี่ยสอนทุ่มเท
มูลนิธิอะไรเขากำหนดมาหรือว่าเขาให้แต่ละจังหวัดกำหนดกันขึ้นเอง